การป้องกันโรคติดต่อในเด็กเล็กและผู้สูงอายุเป็นประเด็นอุดมคติที่ต้องสนใจอย่างรุนแรงการเตรียมความพร้อมในการป้องกันโรคและให้การรักษาเมื่อเกิดโรคเป็นสิ่งที่สำคัญมากวัคซีนเป็นส่วนหนึ่งของการป้องกันโรคที่มีความสำคัญมากๆและเป็นสิ่งที่ต้องสนับสนุนให้เด็กเล็กและผู้สูงอายุได้รับการป้องกันอย่างเหมาะสม ในวันที่ 16 ตุลาคม 2568 ที่สำนักงานปลัดกระทรวงสาธารณสุขได้มีการประชุมคณะกรรมการโรคติดต่อแห่งชาติซึ่งได้มีการพิจารณาการเพิ่มกลุ่มเป้าหมายในการรับวัคซีนไข้หวัดใหญ่ในเด็กอายุ 6 เดือนซึ่งเป็นการเพิ่มเติมจากกลุ่มเดิมที่เป็นเด็กอายุต่ำกว่า 3 ปีเพื่อเพิ่มความครอบคลุมในการป้องกันโรคให้กับเด็กอายุ 4-5 ปีซึ่งมีอัตราป่วยตายสูง การเพิ่มกลุ่มเป้าหมายนี้จะช่วยให้เด็กๆได้รับการป้องกันโรคไข้หวัดใหญ่อย่างเหมาะสมซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญมากเพื่อความสุขและความปลอดภัยของเด็กๆนี้การเพิ่มวัคซีนเพิ่มเติมจาก 6 ล้านโดสเป็น 8 ล้านโดสจะช่วยให้มีการป้องกันโรคให้ครอบคลุมกลุ่มเสี่ยงมากขึ้น แต่ที่นี้ก็เกิดความคิดเห็นแตกต่างกันว่าการเพิ่มกลุ่มเป้าหมายนี้จะมีผลกระทบต่อการจัดหาวัคซีนไหมการเพิ่มกลุ่มเป้าหมายเพิ่มเติมจะทำให้มีความต้องการวัคซีนมากขึ้นและมีความเสี่ยงที่จะไม่พอเพียงในการจัดหาวัคซีนให้เหมาะสมหรือไม่การเพิ่มกลุ่มเป้าหมายนี้จะมีผลต่อการจัดการและการจัดหาวัคซีนในระบบสุขภาพอย่างไร ทำไมถึงต้องเพิ่มกลุ่มเป้าหมายในเด็กอายุ 4-5 ปี ความเสี่ยงของการป่วยตายในกลุ่มเด็กนี้มีอะไรบ้าง การเพิ่มกลุ่มเป้าหมายนี้จะมีผลต่อการจัดการและการจัดหาวัคซีนในระบบสุขภาพอย่างไร ทำไมถึงต้องเพิ่มกลุ่มเป้าหมายในเด็กอายุ 4-5 ปี ความเสี่ยงของการป่วยตายในกลุ่มเด็กนี้มีอะไรบ้าง นอกจากนี้การใช้ข้อมูลชีวภาพ Biometric ในการยืนยันตัวตนของแรงงานต่างด้าวก็เป็นประเด็นอื่นซึ่งจะช่วยให้เข้าถึงบริการสุขภาพได้ง่ายขึ้นแต่ก็มีความกังวลในเรื่องความปลอดภัยของข้อมูลการเชื่อมโยงข้อมูลนี้ไปยังการทำประกันสุขภาพต่างด้าวหรือไม่ก็เป็นประเด็นอีกประเด็นเพิ่มเติมที่ต้องสนใจ แนวโน้มของโรคไข้หวัดใหญ่และโรคทางเดินหายใจจากเชื้อไวรัส RSV ยังสูงซึ่งเป็นความกังวลของประชาชนการดูแลสุขภาพและหลีกเลี่ยงสถานที่แออัดเป็นสิ่งที่สำคัญหากมีอาการไข้ไอหรือหอบเหนื่อยต้องรีบพบแพทย์เพื่อป้องกันภาวะแทรกซ้อน การปรับปรุงกฎหมายโรคติดต่อเพื่อสอดคล้องกับบริบทปัจจุบันและมาตรฐานสากลเป็นสิ่งที่จำเป็นเพื่อให้ประเทศไทยมีเครื่องมือทางกฎหมายที่พร้อมรับมือกับโรคติดต่อในอนาคตได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น คำถามที่เหลืออยู่คือการเพิ่มกลุ่มเป้าหมายในการรับวัคซีนนี้จะมีผลต่อการจัดหาวัคซีนให้เหมาะสมหรือไม่ การเพิ่มกลุ่มเป้าหมายนี้จะมีผลต่อการจัดการและการจัดหาวัคซีนในระบบสุขภาพอย่างไร ความเสี่ยงของการป่วยตายในกลุ่มเด็กอายุ 4-5 ปีมีอะไรบ้าง การเชื่อมโยงข้อมูล Biometric ไปยังการทำประกันสุขภาพต่างด้าวจะมีผลต่ออะไรบ้าง การปรับปรุงกฎหมายโรคติดต่อจะมีผลต่อการจัดการโรคติดต่อในอนาคตอย่างไร คำตอบจะอยู่ในความคิดของทุกๆคน